สวัสดีครับ ผมนายอนุรักษ์รัตนกุล ม.หกทับเจ็ด เลขที่สามสิบสองนะครับ จะมานำเสนอการประเมินและวิจารณ์งานทัศนศิลป์นะครับ นำเสนอครู Wiwat Sriveerachai รายวิชานะครับ สศลสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ทัศนศิลป์สาม เนื้อหาของภาพนี้นะครับ ก็คือผู้ที่ศิลปินผู้ที่ทำผลงานชิ้นนี้นะครับ เอดัวมาแนชาวฝรั่งเศสครับ ปีที่เขียนนะครับ คศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม นะครับ ประเภทที่ใช้วาดภาพชิ้นนี้นะครับ คือสีน้ำมันบนผ้าใบ ขนาดของภาพนี้นะครับ คือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้า คูณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ภาพนี้มีที่มาก็คือเป็นภาพโอลิมเปียนะครับ ชื่อ ชื่อก็คือโอลิมเปียนะครับ เป็นภาพผู้หญิงผิวขาวนอนเปลือยอยู่บนเตียง มีสาวใช้ผิวดำกำลังส่งดอกไม้ให้ จัดแสดงครั้งแรกในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ที่ทัศนนิทรรศการศิลปะนะครับ ขอโทษครับ ซึ่งได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง เพราะมีหลายคนมองว่าเป็นภาพของโสเภณี ซึ่งไม่ได้เป็นเพราะว่าเป็นภาพผู้หญิงนะครับ เป็นภาพผู้หญิงเปลือยอย่างเดียว แต่มีองค์ประกอบหลายอย่างเช่น ดอกกล้วยไม้ที่ประดับผม กำไลข้อมือ ต่างหู ผ้าคลุมไหล่ ที่เธอนอนทับอยู่ ริบบิ้นสีดำ รอบคอที่ตัดกันอย่างมาก ผิวขาวซีด รวมไปถึงรองเท้าแตะนะครับ บรรยากาศยั่วยุกามกามารมณ์มากนะครับ ในกรุงปารีสช่วงทศวรรษ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คำว่าโอลิมเปียจะหมายถึงโสเภณีผู้ที่เป็นแบบให้ภาพนี้นะครับ ก็สิ่งทำสิ่งที่ทำให้ผมสนใจภาพชิ้นนี้นะครับ ก็คือมันให้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับการพูดให้ร้ายคนอื่น พูดไม่ดีใส่คนอื่น ทำให้ผู้อื่นเสียหายนะครับ เป็นการดูถูกอาชีพของคนอื่น ไม่ว่าสังคมจะเป็นอย่างไร เราอย่าไปดูถูกคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับ